ซุปตาสตอรี่ ดาราชวนคุย ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ ภูมิใจเสนอ
เพิ่มเพิ่มกล้ามเนื้อ
สุขภาพ เออ เอาแบบเต็มสูบไปไหม
กระทะไหม้แล้วเหรอ
ไม่ปิดไฟละ
โอเค
ตอนนี้ปิดไฟแล้วทุกคน
ปิดไฟแล้วนะทุกคนอย่ากังวลกันไป
มา มาเชฟต่อ
มาเริ่มต้นใช่ไหมทุกคนอย่างแรกเลยเราจะเอากระเทียมมาก่อนมึงใส่หอมแดงไหมหอมแดงก็อร่อยนะเอ้ยไม่ต้องอร่อยยี่ขี้เกียจหั่น
หอมแดงอยู่ไหนวะ หอมแดงอยู่ไหนอะ
<laughs>
พอละ
ในตู้เย็นเหรอ
เออไม่ต้องหรอก
ไม่อร่อย
เออ
เออมันอร่อยหมดแหละ
นี่ไหนมึงทำแล้วนะ
เออ เราถ้ากินกันเองทุกอย่างต้องอร่อยอยู่แล้ว
เออ
ไม่ถึงมันไม่อร่อยเราก็บอกอร่อยได้
เออจริงคนดูไม่รู้ มาทุกคนทำตามได้นะครับผมมาถึงปุ๊บเราใส่ไอ้นี่ก่อนชื่ออะไรวะกระเทียม
กระเทียม
ใส่กระเทียมลงไปผัดก่อนให้มันหอมเปิดแก๊สก่อนแป๊บนึง
เออ
ปาบปาบปาบ
มาละกลิ่นเริ่มมาละ
เอ้ยพี่ใหม่ไปไหนอะ
ใคร
อ๋อ
ไม่รู้จักแล้ว
เอา
อยู่นี่ไม่รู้จักอะไรแล้ว
ตะหลิวต้องเข้าตะหลิวไม่มีอะดิทุกคน
หลอกหลอกหลอก
มึงมึงเชื่อป่ะจริงๆแฟนคลับซื้อตะหลิวมาให้เรานะ
หืม จริงเหรอ
จริงปะ
จริง
นี่
อะไรนะใครซื้อตะหลิวให้
แฟนคลับ
เออ
นี่จังหวะนี้ถ้าทุกคนมีเนื้อสัตว์นะใส่เนื้อสัตว์ลงไปแต่ว่าเราไม่มี
เอาเนื้อสับปะล่ะ
ไม่ต้องอะไรมั้งวันนี้แหละ แล้วเนื้อนี่คือมันเหลือเหรอวะ
ใช่แล้ว
อย่าใส่เลย
โอเคโอเค
มันจะเปรี้ยวไหม
โอเคโอเคโอเค อันนี้คือเราไม่มีใช่ไหมทุกคนไม่ยากเราใส่สตอลงไปเลยจริงๆต้องใส่กะปิก่อนแป๊บนึง
มาแล้วกะปิ ใส่ใส่เยอะไหม
แล้วแต่ชอบ แล้วแต่ feel
อ่ะลองดูลองดู
เฮ้ย กูว่าประมาณนี้
อุ้ยหอมอะ
แน่นอนสิวะ
หอมแล้วเลยอะ
ไอการลงแค่คอนซีลเลอร์เหรอ
นี่
อยู่แล้ว
มันจะอยู่เหรอ
อยู่
กระเทียมจะไหม้ว่ะทุกคน <laughs> แป๊บหนึ่งนะอ่าเอาพอให้ได้กลิ่นเดี๋ยวกะปิมันไหม้โอเค อุ้ยหอมแล้วอ่ะใส่อะตองมาเลย
เอ็นดูกระทะเขาบอก
วับ
เต้มันไม่น้ำมันน้อยไปเหรอวะ
สุขภาพมึงเดี๋ยวมึงก็ไปผัดกันนี้ต่อ
ว่าน้ำมันมันน้อยไปเว้ย
อีกสักอีกสักนิดไหม
นี่เหตุผล
มันน้ำมันนี่เลย
เฮ้ยเดี๋ยวกูเอาอันนี้เอานี้นี่ใส่นะเออแต่การลอง ใส่ไปเลยเพื่อนทุกอย่างมันอร่อยอยู่แล้ว นี่ใส่น้ำมันหอยด้วย
โอ้ย ไม่ค้างแล้วค่ะไม่ค้างแล้วเป็นที่เน็ตหนูหรือเปล่า
โอเคโอเค
กลิ่นกลิ่นดีมากเลยวะ
หอมอ่ะ
เออหอมเนาะ
แห้งเกินใส่น้ำแล้วทุกคน
นี่ อันนี้หน่อยนึง
โอ้ยหอมมาก
หอมแบบสะบัด
วันนี้หอมจริง
หอมไปซุป
เอา
หลอก
โอ้ย
ขอโทษ
<laughs> ว้ายน่ากินมาก
อาหารไทยมันหอมอะเนาะ
เออ
มันเลิศ
แล้วมึงดูนะมึงมึงผัดกลางบ้านนะกูบอกเลย
นี่แหละเปิดแอร์ด้วยแม่บ้านยิ้มอะห่วงเลย
โอ้ย
โอ้ยสีสันคือถูกต้องอันนี้
เออแหละแล้วมึงเอามาม่าลงไปผัด แล้วกู
คำถามเขาถามว่าใครจะกินไอ้การ์ดไง
ไอ้
การ
การกินเอง
การ์ดเนี่ย
โอ้ยมันกระเด็นเยอะมากเลยว่ะ
การชอบกิน
เออ
ทุกคนชอบกินสตอกันหมดยกเว้นในซุงตอนเนี้ย
มันต้องลองเฮ้ยกูมันแห้งไปว่ะ
เออ
ไอ้น้ำมันหน่อยไหมกูว่าปิดแก๊สแล้วละเยี่ยมสุกละ
เลอดีอีก เลอ
สีที่แรงมากคิด
มา
เอ้ย
ว้า
น่ากินอยู่นะ อันนี้คือยังไม่ครบสูตรนะจริงๆแล้วอ่ะ
น่าจะดูสีดีอ่ะลอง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 
อุ๊ยน่ากินมากอ่ะ
ถูกต้องปะ
เรายังไม่ได้ปรุงเลย
ถูก
อืม
ไม่ค่อยถูกต้องเท่าไหร่แล้วนี่
มันไม่มีหมูอ่ะ มันต้องมีหอมแดง
เฮ้ยเต้กูว่าอร่อยนะ
ปลาหมึกไหมปลาหมึกไหม
อร่อยปะ
ขอขอลองชิมหน่อย
อร่อยนะ
เหลือใส่ปลาหมึกไหมคุณมีปลาหมึก
ไปใส่ปลาหมึกไหม
อ่ะปลาหมึกก็ได้
ทำไมไม่ชิมอ่ะ
หืม
ปลาหมึกเหรอมันยังไม่เสร็จ
ไอ้แต่ปลาหมึกต้องไอ้นั่นก่อน
เฮ้ยขอลองชิมแค่
เอาไม่ต้อง
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ครับไม่ได้ครับ
สตออ่ะสตอไม่ได้เหรอ
นี่คุณคุณรอใส่นี่เลยนี่เลย
แต่งหน้า อ่ะใส่มา
โอเค ผมบอกแล้วแม่งอร่อยแน่นอนทุกคนใครมีสตอนะวันนี้กลับไปทำที่บ้านซะ
ไม่น่า
เฮ้ยน่ากินอ่ะ
อุ้ยน่ากินนะนี่
น่ากินมากอ่ะ
ไอ้ไก่มันมากกว่าสตอฮะ
เออมาม่าใส่สตอ
น่ากินมาก
ใส่พริกเผา
สุด
หน่อยก็ได้ ได้หมด การทำอาหารไม่มีผิดไม่มีถูก
ว้ายน่ากินมากทุกคน สีสันถูกต้อง กลิ่นถูกต้องเหลือรสชาติละมา
ๆกูว่ารสชาติอร่อยนะดูจาก พี่ซุงทำหน้าตะกี้
ใส่น้ำมันกระเทียมปะล่ะ
ได้หมดใส่ไปเลย
อุ๊ยขอแบบแห้งๆได้ปะ
อ่ะเรียบร้อย
ไอ้
จบ
ก็แห้งอยู่นะ
อืมก็ไม่ได้
ไม่ได้ขนาดนั้น โหเป็นไง
ถ้ามีเนื้อสัตว์เนาะ
โอ้ถ้ามีหมูนะโห
หมูเน่าเอาปะล่ะ
ไม่เอา
สิ้นหวังเลยพอเป็นหมูเน่า
เออหลายวันไปหน่อยกูไม่ได้ทำอ่ะ
ใส่ไข่ค่ะเนาะ
เออ
นี่ไงไข่นี่ไข่
เออ
โชว์ไปดิ
เออเออมันไม่เสียรสชาติใช่ปะ
เออ นั่นแหละเฮ้ยคุณคุณใส่ไข่ไปคุณต้องเติมน้ำมันอีกไหม
ว้าย ไอ้การ์ด
อุ้ยน่ากินมาก
ฉ่ำละ
ว่ามันต้องเติมน้ำตาลหน่อย
ห้วยขวางกูจะได้ไปไหมเนาะ
ได้สิวะเพื่อน
อิ่มละ
เห็นกระทะแล้วขัดใจออกกระทะมันเป็นขรุขระใช่ไหมทุกคน
มันจริงๆเอาไว้ทำสเต็กไงแต่ว่าเราก็
ไม่ขี้เกียจล้าง
แล้ว
ประยุกต์ประยุกต์เรียกว่าประยุกต์
อืม
เลิศ
นี่แหละอร่อย เอ็นดูกระทะ
โอเค
มันได้แค่นี้ครับทุกคน
กล่องเครื่องสำอางกูเป็น
ใส่สตอเพิ่มอีกเหรอคะ
ใส่อีกเหรอ
พอแล้ว
พอแล้ว
เก็บไว้ทำอย่างอื่นดีกว่า
<laughs>
กระเด็นด้วย
ลองก่อน
เออมึงลองลองเนี่ย ว่ามันจืดไหมถ้าจืดกูจะเติม
หิวตามเลยอยากกินด้วยเห็นไหมล่ะเอาไปทำตามก็ได้ทุกคน
มึงว่าไงวะจืดเค็มหวานเปรี้ยว
ไม่มีรสชาติเลย
อ้าว
มันจืดใช่ไหม
อืม
ใส่ผงไหม
ไม่
ก็ว่ากะปิต้องต้องใหม่
ได้
น้ำ
กูบอกแล้วทุกอย่างต้องเกิดจากการลองอืมมึงเอาไปหนึ่งช้อน มึงใส่น้ำไปหน่อยนึง
เราไม่มีผงชูรส
เลิศ
แล้วก็
หรือ
นี่ไงกะปิอะ
น้ำตาล โอ้โหฉ่ำอันนี้ฉ่ำน้ำมันหอยไหมน้ำมันหอย
เลิศ ใส่ใส่ไปเดี๋ยวมันออกรสชาติเอง
เออใส่ใส่ไปเถอะเดี๋ยวมันก็อร่อยอ่ะ
พอดีกับเค็ม
เออกูว่าใส่แล้วเติมไปเรื่อยๆอ่ะแม่งเยอะยังเยอะอะ
อืม อืม
ว้ายว้ายน่ากินอ่ะ
พี่กาใช้คอนซีลเลอร์ของอะไรคะ
ของพี่เอง
กูสงสารกระทะจริง
กำลังอาดีกันอยู่คอนซีลเลอร์
ผัดมาม่าเบาไฟฮ่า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 ใส่ไปเถอะ
เค็มไหม
เค็มไหมเออนั่นน่ะสิก็ตะกี้มันจืดอะรอบนี้ก็คงเค็มเรียบร้อย <laughs> มันจะกินได้ไหมอันนั้นไม่ใช่ปัญหาของเราเพราะว่าพี่การกิน
ลองอ่ะ
โอเคพี่กินเอง
มันจะเค็มขอลองก่อน
เฮ้ยแต่ทรงนี้มันเหมือนเค็มเลยวะ
เค็ม
อร่อยอะ
หรือไม่กินกะปิ
ว่ามึงก็บอกว่ามันขาด
มันเค็ม มันเค็มไปนิดนึง
น้ำตาลปะ
เฮีย
ใส่อีกซองเอ้ยไม่ใช่
น้ำน้ำตาลปะ
ใส่กองก็เนี่ยกูเพิ่งพูดเมื่อกี้เองว่ามันจะเยอะขึ้นเรื่อยๆ
เออ
มันพูดไปหน่อย
ใส่น้ำไปหน่อยเออ
เออ
ใส่ใส่ช้อนเนี่ยเออ
เออแปลกๆละ
มันก็ประมาณนี้ทุกคนการทำอาหารเนี่ยไม่มีผิดไม่มีถูกเออใส่ใส่ไปเถอะ
ไม่มีผิดไม่มีถูก
ตัดเปรี้ยวฮะ
เขาบอกว่ามะนาวมะนาวบ้านเรามีปะวะ
เหมือนคนดูอยากให้ใส่อะไรก็อยากมีมีมีนะ
หรอ เหมือนคนดูแบบ
มีเอาปะ
ไม่ไม่อย่าตามใจคนดูตามใจกูด้วยกูแดกกูแดก
ลองไหม
<laughs>
อ่ะมึงลองดูมึงจะได้รู้
เขาบอกเค็มต้องเติมน้ำ
อ่ะมึงลองดูอันนี้
นะ
ลืมพริกเผาเหรอใส่ไปยัง
น่า ใส่ของมาม่าไป
อืมเค็ม
มันเค็มปลายอ่ะ แต่กูว่ามันก็กินได้แล้วนะ
จิ้มกับสตอดิ
มันจืดๆปะ
หรือว่าเราควรใส่ไข่
เออใส่ไข่ไหม
ได้หมด
ถ้าใส่ไข่มันจะจืดลงไป
ไป
เว้ย
มา
นี่แหละทุกคนนี่แหละคือการทำอาหารของแท้
คือการ trying
เออ
ไม่ไม่อ่ะอร่อยไหมเอาจริงๆอ่ะ
ก็ไม่แย่นะมึง
โอเคถึงคิวกูแล้วบอก
น้ำตาลค่ะน้ำตาล
อืม
อร่อยปะ
มันเข้มไปนิดนึง
มึงว่าไงวะ
กินกับสตอแล้วอร่อย
เหรอ
สตอจืดเหรอ
อืม
อ๋อโอเค
เออก็โอเคฮะ มึงใส่ไข่ก็ได้นะ
แต่เออแต่ใส่ก็ได้
อ่ะ
ไม่มีผิดไม่มีถูก มะนาวมีคนบอกมะนาว
อืมพอกินสตอแล้วถูกต้องทุกอย่าง
หรือเราต้องใส่มะนาวจริงวะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามีน้ำน้ำซุปก็เค็ม
มึงไม่เปิดไฟเลยเหรอ
ไม่ไม่เดี๋ยวให้ให้ไข่มันเคลือบก่อนแล้วเราค่อยเปิด
เอามันคู่คู่ก่อนอ่า
อ๋อ
ฉลาด เติมน้ำมันหอย
มะนาวตอนท้ายพี่
อ๋อ ได้ได้ได้ตามใจ
เต้ขอโทรศัพท์หน่อยได้ไหม
อะไรอีการ์ดแดก
มะนาวเหรอ
<laughs>
เฮ้ยไอจี้ไง
ใครจะเติมอะไรเติม
อ๋อไอจี้ไม่ได้อยากสตอ
เออกูกินไม่เป็นว่ะสตอ
ลองกินก่อน
เหมือนแตงกวา
เองจะชอบเหมือนกระถิน
แล้วกูไม่แดกทุกอย่างเลยที่มึงพูดมาแตงกวากระถินเลยอะ
เหมือนผักคอส ก็ไม่กิน
ผักคอนก็ไม่กินอีก
ลืมพริกเผา
นะ
ขอเผ็ดๆได้ปะ
อ่ะจัดไป
เผ็ดเหรอ
ไม่เอาเอาพริกเผา
คือกูอยากกินแบบ
นี่ไงอันนี้เปล่า
เออพริกเผา
อืม
แบบเผ็ดๆเลยอ่ะ
ได้สิวะ
อะดีอะดี
ใส่มะนาวไว้แป๊บนึง เอามึงเอาอะไร
เลิศละ
อืม
เต้ขอโทรศัพท์ไปจะแบตหมดอะ
อ๋อไอ้การ์ดก็จะหมดแล้วเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยของกู
แบตอีการ์ดก็จะหมดแล้ว
เหลือเท่าไหร่
นี่โทรศัพท์ใครวะ
เราอะ ห้าเปอร์เซ็นต์
ฮะ
โอ้ย
ไอ้โทรศัพท์ใครอะ
โทรศัพท์สูงปะ
แบตกูเหลือห้าเปอร์เซ็นต์เองเหรอ
ใครวะของมึงเหรอ
ของกู
มันมัน
ไม่เราทำไอ้นี่เมลาโทนิน
อืม นี่เขาบอกใส่สุดท้ายนี่แหละ สุดยอดอร่อยแน่นอนมึง
กูเชื่อในตัวมึง
อย่า
อย่าเออ
อย่าเชื่อในตัวกู
พวกกูทำกันมั่วกัน
นี่แหละโอ้ยโคตรน่ากินน่ะสีสัน
ใส่จานขาวทุกอย่างจะดีขึ้น
พร้อมยัง
อ่ะ โอ้ย
อือหือ
เฮ้ย
ลองชิมป่ะ
มึงวางจานไว้ตรงนั้นเลยเหรอมันมันไม่ร้อนแบบวะเพื่อน
นั่นดิตรง จะไม่ระเบิดใช่
ไม่
อันนี้คือ final ของเราเลยใช่ไหม
ทำไมมันดูทุเรศจังวะ
ไม่น่ากินอยู่
โอเค ปลอดภัยอ่ะ
ลองอ่ะ
ลองพื้นกันแดดตัวไหนคะของพี่การ์ดเป็น foundation เหรอ
กันแดด อ๋อฉันเหรอใช่แต่ว่าวันนี้พี่การไม่ได้ใช้พี่การใช้คอนซีลเลอร์ทา ขั้นตอนสุดท้ายคือเราทาลิป
มึงว่าไงวะจืดเค็มเปรี้ยว
อร่อยปะ
มาม่ากะปิอ่ะ กะปิแบบเผ็ดๆอ่ะ
มากูเอง
มันไม่จืดวะ
ฮะ
ฉันแต่งหน้าแล้วฉัน
ก็มันก็เค็มนะอ่ะมึงลอง
เป็นผู้เป็นคนละ
ไอ้การไอ้การดูดิ
กูเอง ก็คือต้องกินพร้อมกะปิอ๋อหรืออะไรเอ้ยกินพร้อม
ไม่กะปิมันอยู่ในละ
สตอดิ
สตอ
เออ
พริกด้วยปะ
เออมึงตัดทิ้งเถอะเออ
เทพริกด้วย คำหนึ่งแบบ แต่แบตกูจะหมดแล้วนะ
ไม่แต่กฎเราก็คือต้องกินให้หมดนะ
ไม่ใช่กูไม่ได้คนกินเลยกูคนทำ
มันอร่อยขนาดนั้นเลยเหรอวะ ใครมาวะ ไอเมย์
มึงมาชิมหน่อยดิ
อะไรอ่ะทำไมทำหน้ากันอย่างนั้นวะ
อีการมันกินแล้วมันเงียบเลย
กูว่ามันพูดไม่ออกไม่อร่อยเกิน
อร่อยเกิน
ขออีกรอบหนึ่ง
อร่อยเกินพูดไม่ออก
เฮ้ยทำไมสีสวยจังอะ
ก็สวยแต่สีอะ
ขออีกรอบหนึ่ง
เอา
แต่รสก็อีกอย่าง
รอด้วย
แปลกๆ ไม่ค่อยเลิศเหรอ
อีเมียมาลองไหม
เฮ้ยมึงใส่ผงมาม่ายังมึงลองใส่ผงมาม่าไปด้วยอร่อย
เออแต่ผมก็มากก่อนว่าเอา
ยังยังไม่ใส่
มึงลองใส่ผงมาม่า
กลัวมันเค็มมาเด็
มันไม่เค็มหรอก
อ๋อโอเคเอาได้ได้ได้
มึงใส่ไปเถอะ
ไอเต้มันเริ่มเริ่มแบบแบไตแล้ว
มึง
ฮะ
กูว่านะ
แปลกๆเหรอ
เหมือนพวกมึงใส่กันเยอะขึ้นเรื่อยๆอะ
เออนี่แหละอร่อยเชื่อกู
ไอเต้บอกให้กูใส่
ต้องคลุกก่อนปะ
มึงคนซะ
อ่ะ
เฮ้ย
มันอร่อยไหมมันก็ มันไม่แย่นะ มันอร่อยมันแต่มันเหมือนขาดอะไรเว้ย
นี่แหละมันขาด
ขาด
ขาดความ
ผงนี่แหละ
ผงชูรสไง
อร่อยปะ
มันขาดผง
โอเค กูว่าใส่ผงลงไปจะอร่อยขึ้น
ใช่ผงหัวร้านนะใส่ไปเลย เป็นไงมึง
จริง
ใช่ปะ
จริงปะ
กูเคี้ยวชูรสเป็นเม็ดอะ
สตอ ฉ่ำ
คือเหี้ยอะไร
แต่ดีขึ้นเลยอะ
ๆใส่สตอด้วย
อืม
แต่ดีขึ้นเลยอะ
สตออร่อยจริงมา
แบบเลยทันทีอะ
ชน
ชน
เม็ดเม็ดมันจะกรุบๆนะมันจะไม่ละลาย
จริงๆ
อืม
เป็น texture ฮะ
อืม
อร่อย
เห็นนะ
เหรอ
อร่อยละ
จริงๆอ่ะมึงไม่ต้องใส่อะไรเลยมึงใส่ผงไง
เออใส่อะ
มึงใส่ผงมาม่าอร่อยละ
ฮะ
กูว่าอันนี้อร่อยละ
เออ
ขาดชูรส
เนี่ย
กูจะบ้าตายแต่เก็บเก็บเก็บ
กินพริก
สตอถูกต้อง
อือหือ
กูเปิด
อร่อยมาก
อะไรอะอร่อยจริงปะเนี่ย
ยกมาทำไมเออ
อร่อยอร่อย
ถือว่าอร่อยนะพอพอใส่ผงชูรสปุ๊บอร่อยเลย
อร่อยแบบ
อร่อยเลยอ่ะ
อร่อยแบบแปลกๆปะ
อร่อยแบบแบบเค็มๆปะ
อืมแปลก
เค็มๆปะ
ๆเอาจริงมันก็กินได้แต่อย่าทำกินเลย
จริง
มึงลองชิมดิใส่ผงชูรสแล้วอร่อยเลย
อยากให้มันทำด้วยกันเลย
เอออย่าให้มันอยู่ด้วยกันเลย
ว่ามันเค็มเนาะ มันแบบ
มึงพูดอะไรมึงกำลังพูดอะไรอยู่
อร่อย ไม่ว่ามันอร่อย
อร่อยกูบอกครับว่าอร่อยอยากให้
เออเฮ้ย
อร่อยเลย
ทำอีก คือกินได้ทุกวันเลยอ่ะ
มึงเยอะกว่าทำให้ กูทำให้กินทุกวันเลย
กินคลีนไหมคุณเนี่ย
เออต้องลดน้ำหนักแล้วดิ
เออกินนี้แล้ว สตอเหลือเยอะ
อืม
อืม
อร่อยนะ
อืม
ไม่ให้ไม่อร่อยนะ
อืมอร่อยแบบ
อร่อยเลย
อร่อยอืมอร่อย
ที่มึงนั่งแกะสตอใช่ไหม
กินได้เลยอ่ะ
ว่าอร่อยเลยนะมาม่าสตอทุกคนลองแบบไปทำกินกันดูนะ
แต่ไปทำขายนะเผื่อเจ๊ง เอ้ยหยอกหยอกหยอกเต้ยังไม่ไปเลย
พูดอะไรแม่
มันเค็มอ่ะมือไม่เค็มสตออ่ะ แต่ก็อร่อยนะเดี๋ยวเพื่อนเสียใจ
อร่อย
อืม
ทำขายได้เมนูแปลกๆ
เอออร่อยนะ
อร่อยนะแต่
อร่อยมันคืออะไรวะอร่อยนะ
Eat today die today ค่ะอันนี้ไม่ใช่ die tomorrow นะคะ
เค็มมาก เข้มแบบเข้มมากเข้มแบบ
จริงๆถ้ามันใส่แค่ผงอะก็จบละ
พี่คือมันใส่สตอลงไปไงทุกคนแล้วก็ใส่
กะปิ
กะปิเนี่ยเข้มแบบ
ซีอิ๊วอีกน้ำตาลอีก
พอ
อร่อยมากเป็นส่วนผสมที่
ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ทำให้กินอ่ะ